เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็พามาอ่าลงดันกิลกันหน่อย ดันกิล ไร้สังกัดระยะใกล้ฮะ ผมก็จะใช้เป็นไว้นะครับ ไว้เวลม่วง แล้วก็อ่ายูฮบัก ยูฮบักส้มนะฮะ แล้วก็อ่าไอ้เจ้า <coughs> เบียคุยะ ก็ ตัวมันก็จะประมาณนี้นะฮะ ระยะใกล้ อิจิโกะผมเวลม่วงนะ แต่ผม จะไม่เอาไป เพราะว่ามันไปตัดกำลังครับ อิจิโกะมันไปตัดกำลัง อิจิโกะ โจมตีปกติมันแค่สองนะฮะ แล้วถ้ากรณีที่ ศัตรูติดสถานะครับ ถ้าศัตรูไม่ติดสถานะนะ มันจะแรงประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ศัตรูติดสถานะมันจะเหลือแค่สอง เพราะฉะนั้นมันจะ มันจะน้อยเกินไป เอาเบียคุยะไปดีกว่า เบียคุยะยืนพื้นสองก็จริง แต่ว่า อ่ามีไอ้พวกเสริมท่าเสริมพลังอะไรงี้ด้วย ทำให้เบียคุยะนั้นแกร่งขึ้นนะฮะ ก็ตาที่แล้วก็เล่นจบนะฮะ เล่นจบไป เหลือเวลาประมาณหนึ่งวิกว่าๆ ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเล่นจบไหม นะฮะ มันแต่ละตามันไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่ดวงนะ บางทีดวงก็เกี่ยวเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าความแข็งแกร่งเราจะมี อ่าเกี่ยวไปซะทุกอย่าง จริงๆความแข็งแกร่งมันก็เกี่ยวนะ ความเก่งของเรามันก็เกี่ยว แต่ว่าดวงก็เกี่ยวเหมือนกัน จริงๆเราเล่นเก่ง แต่ว่าศัตรูไม่ติดสถานะเลย อ้าว เอาไงทีนี้ damage ไม่ขึ้นเลย เอช พี ไม่ขึ้นเลยครับ แต่ถ้าตาไหนที่แบบศัตรูติดสถานะรัวๆเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องพูดกันครับ ยังไงก็ชนะครับ จะใช้เป็นไว้นี่แหละ ผมเคยลองใช้ยูฮบักแล้วนะ ผมหวังจะใช้ทำให้ตายมัน แต่ว่า อ่า เหมือนศัตรูมันจะไม่ถึง แปดสิบ ตัวครับ ในด่านนี้ มันไอยูฮบักมันก็เลยสะสม stack ทำให้ตายไม่ได้ครับ โอเค โอเค บึ๊บก็ให้ ไว้ ต้องไว้เท่านั้น ไว้ หมด อ้าว หมดเวลา อืม ครับ นั่นนะฮะ ตานี้ไม่จบครับ แต่ก็คือ ก็เล่นจบนะ ตาอื่นมันก็เล่นจบ แต่ตานี้ก็เล่นไม่จบครับ ตาที่เล่นให้ดูเนี่ยมันไม่จบนี่แหละ ก็ช่างมันนะ ไม่เป็นไรครับ โยนมาทิ้งไป ก็เดี๋ยวมาเจอดันกิลกันใหม่ รอบใหม่ในวิกหน้านะฮะ หรือว่า อ่า วันที่ วันศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ ช่วงวันอังคารถึงวันพฤหัสก็จะหมดไปนะฮะ ก็จะ หมดอีเวนต์ของไร้สังกัดระยะใกล้ไป ก็จะต้องไปเริ่มอีเวนต์ใหม่ในวันศุกร์ แล้วก็คือวันนี้ นะฮะ วันนี้ตอนสี่ทุ่ม โอเค สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ก็แวะมาแค่นี้แหละ เอ้ย เดี๋ยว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  อ่า <coughs> คลิปมันสั้นไปนะฮะ เดี๋ยวผมขอเปิดกาชาให้ดูสักอันหนึ่ง เปิดตัวห้าดาวให้ดูสักอันหนึ่ง เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวอะไรนะฮะ ปึ๊บ อันนี้มันเป็นตัวหอคอยครับ โทษที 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาสีอะไรดีวะเนี่ย สีม่วงแล้วกัน สีม่วงยังไม่มี สีม่วงดีกว่า โอเค อ่ะ ต่อไปเป็นตัวห้าดาวครับ หนึ่งใบนะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไร หนึ่งใบปุ๊บ ไม่ขออะไรมากอ่ะ ขอตัวแรงๆได้ไหม จัดมา
敗北が恐ろしければ
ภาษาไทยแบบนี้
強くなればいい。
โอ้โห เก่ากึก <coughs> ตัวนี้จะอยู่ในตู้เริ่มต้นสมัยที่ผมเริ่มเล่นเลยนะ ประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วเลย โอเค งั้นวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ